อาการและร่างกายของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ 4 เดือน หรือ 14-17 สัปดาห์ รวมถึงพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์เป็นอย่างไรบ้าง เรามาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ครูเอ็มจาก Im Aim Yoga for Mommy and Baby นะคะ คลิปนี้ครูมาพูดถึงคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ 4 เดือน หรืออยู่ระหว่าง 4-17 สัปดาห์นั่นเองค่ะ ซึ่งเรามาเริ่มจากร่างกายของคุณแม่นะคะ ที่จะเริ่มเห็นหน้าท้องป่องๆออกมานิดนึงนะคะเนื่องจากว่ามดลูกเริ่มขยายตัวเพื่อรองรับต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์นะคะ และก็ถือว่าเป็นช่วงที่เข้าสู่ไตรมาสที่ 2 แล้วค่ะซึ่งอาการของคุณแม่ตั้งครรภ์ 4 เดือนที่สามารถพบได้นะคะ ก็อาจจะมีในส่วนของน้ำหนักที่เริ่มเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แต่ถ้าคุณแม่บางท่านที่น้ำหนักอาจจะยังไม่ขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจใด ๆนะคะ และอาจจะมีอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยนะคะ หรือมีอาการรู้สึกว่าหายใจเหนื่อยหอบถี่ขึ้น บางคนก็อาจจะมีอาการคัดจมูก จมูกบวม และบางคนอาจจะมีอาการระคายเคืองที่เหงือกหรือมีเลือดออกตามไรฟัน อาจเริ่มพบอาการปวดหลัง หรืออาการแตกลายของลายหน้าท้อง อาจจะมีอาการปวดบริเวณข้างมดลูก รวมถึง อาจจะเห็นถึงเส้นเลือดขอดได้ค่ะ ซึ่งอาการพวกนี้นะคะก็เกิดขึ้นอยู่กับคุณแม่บางท่าน แล้วก็เป็นบางอาการเท่านั้นครูยกตัวอย่างนะคะ สาเหตุของเส้นเลือดขอดหรือเลือดออกตามไรฟัน ก็เนื่องจากว่าปริมาณเลือดในร่างกายของคุณแม่นะคะ มีการไหลเวียนมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์ช่วงอายุ 4 เดือนนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญสำหรับสมองแล้วก็ตาค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่น้องนะคะ เริ่มพัฒนาระบบการมองเห็น เริ่มรับรู้แสงจ้าได้นะคะ ถึงแม้ว่าการมองเห็นของน้องเนี่ยจะยังไม่ชัดจนกว่าจะคลอดมาสักระยะนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะ รอยแยกบนสมองเนี่ยก็พัฒนาอย่างเร็วมากนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสมองส่วนหน้านะคะ ที่ควบคุมถึงเรื่องของระบบความจำและภาษา โดยสมองของลูกน้อยในครรภ์นะคะ ก็จะมีเซลล์ประสาทอยู่ประมาณ 1 ล้านเซลล์นะคะ ที่ทำหน้าที่ควบคุมการมองเห็น แม้ว่าจะเป็นช่วงเริ่มต้น แต่ก็ถือว่าทารกช่วงนี้ก็ไวต่อแสงจ้าละค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ พัฒนาการอื่นๆร่วมด้วยในทารกที่อายุครรภ์ 4 เดือนนั่นก็คืออวัยวะเพศที่ชัดมากขึ้นนะคะ สามารถเห็นได้จากการอัลตราซาวด์ผมเริ่มยาวขึ้น เริ่มมีการสร้างเพดานปากนะคะ ในทารกเพศชายเนี่ยก็จะเริ่มมีการสร้างต่อมลูกหมาก ส่วนทารกเพศหญิงนะคะ รังไข่ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่อุ้งเชิงกรานแล้วก็เริ่มผลิตไข่ค่ะ checklist ที่ครูอยากจะฝากสำหรับคุณแม่ท้อง 4 เดือนนะคะก็คุณแม่ก็อาจจะเริ่มมองหา ชุดคลุมท้องเริ่มมองหาเสื้อในให้นมนะคะ เพราะเนื่องจากร่างกายที่ขยายใหญ่ขึ้น ก็อาจจะต้องสวมเสื้อผ้าที่ใส่สบายนะคะ หน้าอกที่คัดตึงเนี่ยเริ่มมองหาพิจารณาโรงพยาบาลนะคะ ที่จะไปทำคลอด อาจจะลองฟังคลิปของครูนะคะ เพราะเนื่องจากว่าโรงพยาบาลที่เราฝากครรภ์หรือคลินิกที่เราฝากครรภ์กับโรงพยาบาลที่จะไปคลอดอาจจะไม่ใช่ที่เดียวกันนะคะ คุณแม่ก็อาจจะต้องเริ่มวางแผนลงหลักปักฐานหากถ้าเป็นคุณแม่ที่เดินทางบ่อยๆนะคะ ว่าโรงพยาบาลที่ไหนสะดวกกับการที่เราจะไปคลอดด้วยค่ะ แล้วก็ยังคงให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ5หมู่นะคะ และอาจจะเพิ่มเติมในการดูแลเรื่องของน้ำหนักนะคะ ไม่ให้มากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะและสุดท้ายนะคะก็ควรจะรับประทานดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ แม้ว่าคุณแม่จะเริ่มมีอาการปัสสาวะบ่อยและถี่ขึ้น ก็ควรจะดื่มน้ำนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณเลือดในร่างกาย แล้วก็ชดเชยน้ำที่เสียไปด้วยค่ะ ครูก็หวังว่าคลิปที่ครูทำนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ 4 เดือน ก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการตั้งครรภ์แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีกับการคลอด มีความสุขในการเลี้ยงน้องนะคะ ขอให้คุณแม่และน้องทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจที่แข็งแรง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้ครูทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ